ถ้าเกิดน้องคนนั้นแต่แบบว่าถ่ายแบบนั้นมั่งเราห่วงไหม
เนี่ยพี่เห็นค้อนหมื่นตันไหม
<laughs> คือเอามาเพื่ออะไรเพื่อที่จะตีน้องหรือตีคนที่แบบมาดูน้อง
เปล่าถือไว้เฉยๆฮะ
เออ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้ในเรื่องความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะแต่ FC แฟนคลับบ้านฟ้าเนี่ยแหมบอกเลยคุณผู้ชมคะว่าต่างก็ลงเรือจิ้นนะคะเชียร์กันแบบช่ำๆเลยสำหรับคู่พระเอกนางเอกของเรานะคะอย่างหนุ่มเก้านพเก้าแล้วก็สาวพีพีปุญญ์ปรีดีโดยก็นี่แหละเป็นที่ทราบกันดีคุณผู้ชมคะว่าคู่นี้เองเนี่ยโดนแฟนๆนะคะแฟนคลับบ้านฟ้าจับจิ้นมานานเอามากๆแล้วตั้งแต่2คนนะคะเล่นละครด้วยกันเรื่องแรกในชุดบ้านดวงใจเทวพรหมคุณผู้ชมตอนพรชีวันนี่แหละตอนสุดท้ายนะคะละครเนี่ยก็ลาจอไปได้นานแล้วแหละคุณผู้ชมแต่ว่าในเรื่องของกระแสความจิ้นคู่นี้ก็ไม่มีถดถอยจริงๆค่ะอย่างช็อตเมื่อสักครู่นะคะก็คือหนุ่มเก้านพเก้าของเรานะคะหรือว่าพี่เก้าของน้องพีพีเนี่ยออกมาไลฟ์สดนะคะกับลุงแอดและบางช่วงบางตอนนะคะในการไลฟ์สดเองค่ะทางด้านลุงแอดเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกว่าน้องคนนั้นเนี่ยเป็นใครนะคะแต่เมื่อเราฟังแล้วเนี่ยเอ๊ะน่าจะเป็นน้องพีพีนะคะคู่จิ้นของพี่เก้าหรือเปล่าคุณผู้ชมโดยก็คือนะคะทางด้านของลุงแอดก็ถามหนุ่มเก้าแล้วว่าถ้าเกิดน้องคนนั้นนะคะคุณผู้ชมแต่งแบบนั้นบ้างเนี่ยเราห่วงไหมซึ่งหนุ่มเก้าเนี่ยก็เลยเอามือนะคะชี้ไปที่ข้างขวานอกกล้องพร้อมกับบอกนะคะว่าเนี่ยพี่เห็นค้อนที่อยู่ตรงนั้นไหมด้านลุงแอดนะคะเลยถามเขาว่าเอามาเพื่ออะไรเพื่อที่จะตีน้องนะคะหรือตีคนที่แบบมาดูน้องหนุ่มเก้าของเรานะคะดันช็อตกลับมาสั้นๆนะคะว่าเปล่าถือไว้เฉยๆโอ้โหว่าแต่ว่าหนุ่มเก้าค่ะจะถือไว้เฉยๆจริงๆใช่ไหมล่ะคะเนี่ยอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มเก้ากับลุงแอดกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดน้องคนนั้นแต่แบบว่าถ่ายแบบนั้นมั่งเราห่วงไหม
เนี่ยพี่เห็นค้อนหมื่นตันไหม
<laughs> คือเอามาเพื่ออะไรเพื่อที่จะตีน้องหรือตีคนที่แบบมาดูน้อง
เปล่าถือไว้เฉยๆฮะ
เออแม่เดซี่ไม่ห่วงน้องเราอยากให้น้องใส่บิกินี่ถ้าน้องใส่บิกินี่เราถือค้อนกี่อันคะ
โอ้โห อ่า แม่เดซี่อาจจะไม่ห่วงแล้วแต่คุณแม่
<laughs>
น่าจะเป็นห่วงอยู่
เออ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมขาบอกเลยนะคะว่าช็อตดังกล่าวนี้เองของหนุ่มเก้านพเก้าเนี่ย FC แฟนคลับบ้านฟ้าก็แห่กันเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันแบบฉ่ำๆสนั่นโซเชียลเลยแหละซึ่งนะคะแฟนคลับเนี่ยบางคนก็บอกนะคะว่าฉลาดนะพี่เก้าอ้างคุณแม่เฉยเลยหวงสะกดแบบนี้ค่ะอ้างคุณแม่ห่วงนะคะหวงเฉยบอกเลยตีเองห่วงมากกว่านะคะไม่ใช่คุณแม่ค่ะคุณพรีต่างหากมั้งคะ หวงแหละดูออกนะคะมองจากภูเก็ต ยังเห็นเลยอ่ะก็ยังไม่หมดนะคะ FC แฟนคลับคนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาแซวต่อบอกนะคะว่าห่วงก็พูดมาพี่เก้าพวกเราเนี่ยก็ห่วงเหมือนกันค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าช็อตนี้เนี่ยแลดูเหมือนว่าเรานะคะจะต้องเอ็นดูหนุ่มเก้าแล้วแหละเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้พูดออกมานะคะว่าห่วงหรือว่าห่วงแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยแซวนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เก้าคะถ้าห่วงเนี่ยก็พูดออกมานะคะสะกดแบบนี้นั่นเองใดๆเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าน้องที่ลุงแอดกับพี่เก้าหมายถึงเนี่ยจะใช่สาวพีพีปุญญ์ปรีดีหรือเปล่าแต่ว่าใครคิดว่าเป็นสาวพีพีอันนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะซึ่งก็เอาเป็นว่าแหละสำหรับใครนะคะที่ติดตามคู่จิ้นนะคะอย่างคู่ของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีซึ่งหลังจากนี้เนี่ยทั้งสองคนจะมีผลงานคู่กันนะคะออกมาให้พวกเราได้ติดตามหรือเปล่าถ้ามีอัปเดตอะไรนะคะเราค่ะ DARA 2U เนี่ยจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ